ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีหมู่ชาวโซเชียลแคมเฟซบุ๊กวันนี้ฉันก็ขับรถออกมาโดยหน้าตา
สดแล้วก็บ่ได้แต่งหน้าแล้วก็ท่านอาบน้ำแล้วก็สุดนอนนะจ๊ะฉันหิวข้าวแห้งท่านอาบน้ำฉันก็คิดว่าใส่ฉันสิแห้งถึงแล้วเซเว่นไปก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมาหา ตายตายผู้บ่าวเซเว่นรอรอแต่ฉันแบบเขากำลังเหลียวมาหันมาเบิ่งฉันฉันหนาสดตายฉันก็บอก
กาดย่างเข้าไปเซเว่นแล้วจ้ะเฮ็ดจังได๋เนาะบาดเนี่ยโอ้ยตายพึ่งตื่นจังสิพกหยังนั่น
มา สุดนอนน้ำแต่งหน้า ตายฉันพกมาแค่นี้จ้ะเรรามมาไล่ ครีมบำรุงทูที่ไวแล้วก็ลิปสติก
ลงมาขนาดแค่นั้น
เฮ็ดจังไดน้อบาดนี้
บ่เป็นหยังเฮาไป
ชุดนอนแม่นบอกกระแต่ง
หาใส่โดยที่ว่าเบิ่งคือจังพึ่ง
ตื่นแต่ว่าบ่ได้แบบ ไปเปลือยหน้าสดให้เขาเบิ่งแต่แต่ง
หนาจังว่าเฮาหนาโซธนาก็แค่ใส่แค่
สำหรับบ๊อบบี้บ่มีปัญหานะจ๊ะ เกิดมาเริ่มกันเลย นี่จ้ามีพกนี่มานำทูทีไว้ตัวนี้เอาอยู่ตัวเดียวเลยจบบำรุงตัวเดียวบีกับบำรุงแค่ตัวเดียวนี่แหละ
ทาไปนะจ๊ะบำรุงตัวเดียวเลยนี่ ทานิดนึงกับพ่อ
นี่ก็ซอยให้ผิวหน้าบำรุงกระจ่างใสทาก่อนแต่งหน้านะจ๊ะเพื่อจะเฮ็ดให้หน้านี่บ่โทรมแล้วก็เบิ่งกระจ่างใสตลอดเวลาแล้วก็งาน
ต้องการแต่งหน้าแต่งตา
ครีมบำ
รุงหรือว่าเครื่องสำอางตัว
หน้าทนทานแล้วเวลาเฮาล้างหน้าออกมาเนี่ยมันจังเบิ่งบ่โทรมเวลาเฮาแต่งหน้าหลายๆมันก็จะโทรมแต่ตัวนี้จะ
ซอยบำรุงให้ผิวเฮาฟื้นฟูปรับสภาพ
ผิวนุ่มชุ่มชื่น ตัวนี้ก็สามารถซื้อได้ที่วัตสันนะจ๊ะหรือว่าจะเป็นตัวแทนจำหน่ายของทูทีไวบีก็ใส่แค่ตัวนี้ตัวเดียว
เลยนะบำรุงจบ
จ้ะเช้าเย็นจังสี่ใส่ตอนกลางคืน
ก่อนนอนหรือก่อนแต่งหน้า
สำหรับพอท่าบำรุงทูทีไวตัวนี้ไปแล้ว ตัวเดียวจบ นี่เลยบีจะบอกเคล็ดลับสำหรับสาวๆที่อยากให้หน้าใสเบิงบ่โบหรือว่าเบิงบ่แต่งจนเกินไปบีจะใส่มาได้เลลาสีชมพูหรือก็เลลาสีเขียวสีเขียวสีเฮ็ดให้ผิวหน้ากระจ่างใสแล้วก็สีชมพูปกปิดอย่างเนียนเรียบนะจ๊ะ ผสมกันโดยอัตราที่เข้ากันนะจ๊ะคือจะอัตรานิดนึงก็จักละอัตราจังเลยผสมกันโหลดนะจ๊ะแบ่งเครื่องให้มันซ้ำอัตราที่ซ้ำกัน นี่จ้ะ
เห็นบ่สีชมพูสีเขียวแล้วก็เนี่ยคนๆๆๆให้เข้ากันนะจ๊ะ นี่เลยฉันจะแต่งแบบนี้แล้วก็เกี่ยงไงนั่งตัวเลขอะไรสามารถซื้อได้ที่
เลลานะจ๊ะหรือว่าจะเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือว่าเว็บไซต์ rightlela.com ถ้าคอนำฮุกแบบเร็ว มันเกลี่ยง่ายอยู่แล้ว
มันที่สำคัญที่ไหน
บบอกเวลาห้องเกลี่ยเสร็จแล้วนะจ๊ะเห็นบอจ้าบำรุงดีครีมบีบีดี
แค่นี้ก็บ่ใส่เครื่องสำอาง
ก็เอาอยู่แล้วจ้ะเฮ็ดเห็น
ผิวหน้าเป็นธรรมชาติแล้วก็ต้อง
นะจะบีจะทาลิปสติกโอ๊ยตายแล้ว
ปากจะเบิ่งอมชมพูจะสิมันบ่
ผู้บ่าวสิถาบ่เนาะโอ้ยบ่มีบัสออนบัดนี้อะ จัง
เฮ็ด
เบิ่งแบบแก้มเบิ่งคือ
เขาจังมีหลักฐาน
จักน้อยนะจ๊ะก็ทาลิปสติกเข้าไปแนวนี้โอ้ฉันบ่ได้ทาแป้งนะจ๊ะ
แค่บีบีของในหลาหรือบำรุงที่ฉันใส่
มันก็สามารถแบบเฮ็ดให้เบิ่งหน้าไบรท์หน้าใสบ่
ใส่แต่คันเฮาใส่ชุดนอนมาเบิ่งตื่น
ไปทาแป้งก็สิโอก
โลกเป็นบ่ล่ะ
โอเคแล้วโอ้ยเบิ่งหน้าแบบ โอ้ยกรุบกริบนี่ ขนตาเนี่ยก็งอนเนี่ยจักหน่อยเพราะ
นึงนะจ๊ะอันสีดำเป็นบอฉันไม่ได้เอาที่ฉัน
แบบตายละบาดนี้
นี่เทคนิคของฉัน
คือปัดโดยมัส
คาราไปเลยนะจ๊ะผิวมันเบิ่งดกดำสวยสีมันเป็นธรรมชาติบ่ต้องไปเขียนถ้าใส่ชุดนอนมาสิไปเขียนทาปากแดงหรือว่าหยังแน่จักหน่อยเขาก็สิว่าว่าอีนี่ใส่ชุดนอนมาแต่ว่าทาปากแดงว่าซั่นนะมันก็บ่แม่นเขาก็แต่งแค่นิดนึงพอให้มันเบิ่งซั่นพึ่งตื่นแต่ว่าก็บ่ได้หน้าสดไปเลยจังซี่นะ
แต่ว่าแต่งคือให้แต่งแบบ บ่ได้
บ่หยังหลายให้
คนเบิ่งดูดีนะจ๊ะ โอเคบอฉันก็ดูดีแล้วนะจ๊ะเห็นบอเบิ่งหน้าไบรท์หน้าใสบ่ต้องทาแป้งแค่ใส่เรร่า
มาค่ะไปมา
แล้วมาลายแล้วก็ตัวนี้นะจ๊ะบำรุงตัวเดียวเลย เอาอยู่นะจ๊ะฉันไปเซเว่นละซึ่งกับ